สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการซ่อมนะครับชุดเฟืองสตาร์ทนะครับของ Honda ไม่ว่าจะเป็นอ่าคลิกร้อยสิบคาร์บูเรเตอร์นะครับ Air Blade นะครับคลิกร้อยสิบ ไอ คลิกหนึ่งสองห้า ไอ ตัวแรกๆนะครับรวมไปจนถึงสกูปปี้ ไอ นะครับแล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ ในรุ่นแรกๆนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาเรื่องของ ระบบสตาร์ทมือของค่าย Honda นะครับที่ใช้เฟืองสตาร์ทตัวที่ผมถืออยู่เมื่อตะกี้นี้นะครับเฟืองสตาร์ทที่ถืออยู่เมื่อตะกี้นี้ถ้าหากว่าเสียมันก็มีหลายๆอาการนะครับที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทหมุนแต่ว่าเครื่องไม่หมุนนะครับเอออันนี้ก็เคยเจอกันบ่อยๆใช่ไหมนะครับหรือว่าบางทีสตาร์ทไปแล้วนะครับมาดังแกรกนะครับหรือนะครับบางคันมีเสียงดังเสียดสีกันนะครับอยู่ภายในห้องสายพานตลอดเวลานะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่จะทำให้ชุดเฟืองสตาร์ทของเรามันเสียหายได้เร็วนะครับก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ฝาครอบหัวจรวดตัวนี้นะครับเมื่อเราใช้งานไปเนี่ยนะครับไอ้ตะตุ่มนะครับตะตุ่มเป็นติ่งเนี่ยตรงปลายนิ้วชี้ผมเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วตะตุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะครับมันเป็นเครื่องวงกลมพี่น้องเมื่อใช้งานนานไปนะครับมันแกว่งมันสะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับนี่ไอ้ตุ่มสองตุ่มเนี่ยนะครับมันจะตีกันกับแคร้งนะครับพอมันตีกันกับแคร้งนะครับมันก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนั่นหมายความว่ามันหลวมนะครับมันจะไปสวมเข้าตรงนั้นตรงแคร้งนะครับเพื่อนๆอ่าโดยปกติแล้วมันจะเป็นครึ่งวงกลมนะครับนี่เวลาสวมเข้าไปมันจะฟิตพอดีนะครับอ่าแต่ว่าเมื่อเราใช้งานไปนะครับมันก็จะเหวี่ยงตามแรงหมุนของเฟืองสตาร์ทนั่นแหละนะครับอ่าตีซ้ายตีขวานะครับทำให้ไอ้ตาตุ่มตรงนั้นมันสึกหรอพอตาตุ่มสึกหรอบ้างละนะครับทีนี้นะครับทำให้นะครับฝาครอบเฟืองตรงนี้นะครับมันหย่อนนะครับมันเอียงนะครับมันไม่ตรงนั่นเองนะครับพอมันไม่ตรงทำให้เฟืองสตาร์ทตัวนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับเฟืองสตาร์ทมันหย่อนลงมาเสียดสีกันกับ ชามใบพัดนะครับจะทำให้นะครับฝาครอบสปริงแล้วก็สปริงฉีกขาดเสียหายนั่นเองนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะหย่อนลงมาแบบนี้นะครับสาเหตุต้นเหตุมันก็คือตัวนี้แหละนะครับตัวฝาครอบหัวจรวดเป็นตัวพาให้พังนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะดังนั้นนะครับในเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนออกซะฝาครอบหัวจรวดตัวหนึ่งไม่กี่สิบบาทหรอกนะครับอ่าแล้วทีนี้นะครับไอ้เฟืองไดสตาร์ทตรงนี้บางทีนะครับในกรณี อ่างบประมาณน้อยนะครับ สามารถซ่อมได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปซ่อมในคลิปนี้แหละนะครับ ว่าจุดไหนบ้างที่เราจะซ่อมได้นะครับ วิธีการถอดออกมาซ่อมเนี่ย เราจะถอดอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะซ่อมตรงไหนมันบ้างนะครับ วันนี้มีคำตอบให้อย่างแน่นอนเลยนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะ เอานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ จุดที่เราจะต้องทำการถอดนะครับ แล้วก็ลักษณะการทำงานที่ปกติของเฟืองสตาร์ทนะ เนี่ยตรงนี้นะครับเฟืองสตาร์ทที่ปกติก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นข้างบนเป็นฝาครอบสปริงนะครับ แล้วก็สปริงนะ นี่มันจะล็อกกันไว้อย่างนี้นะครับ อ่าชิ้นใดชิ้นหนึ่งหลุดขาดแตกเสียหายไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือนะครับตัวที่มันใช้ได้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับอ่าเวลาหมุนนะครับ มันก็จะสไลด์ออกมานั่นเองนะครับ ตามแรงเหวี่ยงของไดสตาร์ทนะครับนี่นะครับ มันจะหมุนออกมาแบบนี้นะครับเอามือเดียวเด้อพี่น้องนี่มันจะหมุนออกมาอยู่อย่างนี้ตามแรงเหวี่ยงของไดสตาร์ทเพราะว่าตรงที่ผมหมุนเนี่ยนะครับ มันเป็น one way มันเป็นเฟือง one way นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการถอดนะครับออกมาทำการซ่อมแซมวิธีการที่เราจะถอดชุดอ่า เฟืองไดสตาร์ทตรงนี้ออกมาซ่อมแซมนะครับเพื่อนๆมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับเพื่อนๆนะอ่าจุดที่มันจะเสียหายนะครับ ส่วนมากจุดที่มันจะเสียหายก็คือฝาครอบตรงนี้นะครับ ฝาครอบตัวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝาครอบตรงปลายนิ้วชี้ผมเนี่ยเห็นไหมนะครับเอาตรง ตรงนี้นะครับ ฝาครอบตัวบนเนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไรก็ตามนะครับไอ้ฝาครอบหรือว่าฝาครอบหัวจรวดตัวที่ผมบอกไปนะครับ ฝาครอบหัวจรวดมันหลวม พอมันหลวมปั๊บ อ่าเฟืองสตาร์ทตัวนี้มันจะหย่อนนะครับ หัวมันจะหย่อนนะครับ พอมันหย่อนลงมาปั๊บนะครับ เฟืองนะครับ เฟืองชามใบพัดเนี่ย เฟืองชามใบพัด เฟืองสตาร์ทตัวใหญ่เราเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งมาเสียดสีกันกับฝาครอบตรงนี้นะครับ วิ่งเสียดสีกันไปเสียดสีกันมานะครับ ฝาครอบตรงนี้นะครับอ่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีสองชิ้นประกบกันนะ มันจะมีสองชิ้นประกบกันมีชั้นนอกชั้นในนะครับเพื่อนๆไอ้ฝาครอบตรงนี้นะครับ มันขาดหายออกไปนะครับ พอมันขาดหายออกไปทีนี้สปริงมันหลุดนะครับพานพานให้สปริงที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับพานให้สปริงที่อยู่ข้างในนะครับ มันเสียดสีกันนะครับ กับเฟืองนะครับ กับเฟืองใบพัดที่อยู่ข้างล่างเนี่ยที่มันหมุนเนี่ยที่มันหมุนตามเอาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับ สปริงตรงนี้ขาดหายออกไปนะครับ พอสปริงขาดหายออกไป เราก็เห็นเห็นอยู่นะครับ เอ๊ะบางทีเราก็ไม่อยากไปไปซื้อใหม่เนาะนะครับ เราจะมีวิธีการซ่อมแซมแก้ไขไหมอ่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆเอานะครับ ในเมื่อเรามาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ เราก็จะแนะนำวิธีการถอดออกมาทำการซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าว่าง่ายๆทำการเปลี่ยนสปริงในกรณีนะครับส่วนมากจะเป็นกรณีของสปริงล้าสปริงขาดเสียมากกว่าฝา ฝาครอบสปริงเสียหายนะครับเพื่อนๆมันมีวิธีการถอดอยู่นะครับมันมีแนวทางการถอดนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ดูก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆอธิบายในภาพนิ่งเพื่อนๆจะได้เข้าใจมากกว่านี้นะครับทุกท่านเอานะครับก่อนที่จะไปทำการถอดอันนี้ก็คือตัวที่ใช้งานเป็นปกตินะครับที่อยู่ในคลิกร้อยสิบ ไอ นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยนะครับก็จะมีฝาครอบตัวบนถ้าดูดีๆนะครับผมว่ามันเป็นสองชั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้ถอดนานแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับจะมีสปริงอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับมันจะมีสปริงอยู่ข้างในนั่นแหละนะครับสปริงตัวนี้ไม่ได้แข็งมากนะครับเพื่อนๆนะเออนี่แหละนะครับดูดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำการรื้อถอดออกมานะครับจำจำตำแหน่งจำทิศทางให้ดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราดูแล้วนะครับว่าของตัวที่เป็นปกตินะครับลักษณะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่นะครับภาพนี้จะชัดเจนกว่านะครับนี่นะครับเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับทุกท่านนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดออกนะครับวิธีการถอดมันมีอ่าถามว่า ถอดง่ายไหมก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับแต่ว่าเราก็สามารถถอดออกมาแล้วก็หาสปริงเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการที่เราจะทำการถอดออกมานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสปริงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเมื่อเราทำการถอดออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับมันแยกชิ้นออกมาก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับวิธีการถอดมันมีไม่ยากนะครับเพื่อนๆวิธีการถอดมันมีไม่ยากนะ อันดับแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆเห็นเห็นใช่ไหมตรงนี้นะครับตรงที่ปลายนิ้วผมชี้ตรงนี้นะครับมันจะมีกิ๊บอยู่หนึ่งตัวนะครับไอ้กิ๊บล็อกตรงนี้นะครับทุกท่านกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะมีปัญหาอยู่ในขั้นตอนของการถอดกิ๊บล็อกตรงนี้แมนบอนะครับกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆกดลงมาได้เนี่ยถ้าเพื่อนๆกดลงมาได้เนี่ยกดลงมาแบบนี้ได้เนี่ย นะครับไม่ต้องไปซีเรียสครับถ้ากดลงมาได้นะครับให้ ตัดทิ้งเลย นะครับให้เพื่อนๆตัดทิ้งเลยนะครับหรือถ้ากดไม่ได้ก็หาสกัดหาตะปูก็ได้กระแทกให้มันขาดไปเลยหรือว่ากระแทกแถวแถวมุมปากเนี่ยกระแทกปั๊บมันจะอ้าออกมาอ้าออกมาแล้วก็เอาไขควงจิ้มออกนะครับเพื่อนๆมันอาจจะยากสักนิดนึงนะครับพอเราจิ้มออกมาแล้วเราก็ถอดแยกชิ้นออกมาดังภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับพอเราทำการถอดออกมานะครับเราก็ไปหาสปริงมาใส่ซะนะครับไอ้ฝั่งข้างในเนี่ยครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งข้างในนะครับ มันจะเป็นชุดเฟืองวันเวเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะเป็นเฟืองวันเวก็หล่อลื่น อัดจระบีหน่อยก็แล้วกันนะครับอย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะเดี๋ยวหนืดไม่วิ่งอีกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านะครับเพราะว่าสปริงตัวที่มันขาดหายไปมันทำหน้าที่ดันให้เฟืองกลับมานะครับเพราะว่ารถบางคันสตาร์ทแล้วติดแล้วนะครับแต่ว่าเฟืองตรงนี้มันยังล็อกกันอยู่กับเฟืองใบพัดนะครับมันจะมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆมันจะมีเสียงดังบางทีนะครับอาจจะทำให้เฟืองแตกนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับคันไหนที่เฟืองแตกนะครับมีรูปอยู่นะครับเพื่อนๆนะทีนี้พอเราได้สปริงมาใส่แล้วนะครับเราอาจจะไปหาสปริง อะไรก็ได้นะครับมาใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นสปริงบงสปริงเบรกก็ได้นะครับมันมีมันมีอยู่สปริงเส้นเล็กนะครับอ่าผมเคยเอามาแปลงใส่อยู่นะ พอเราเปลี่ยนสปริงเสร็จสับเรียบร้อยนะครับไอ้กิ๊บล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสว่าจะหาไม่ได้นะครับเห็นพวงกุญแจบ่พี่น้อง พวงกุญแจห่วงของพวงกุญแจนั่นแหละเอามาใส่แทนได้นะครับอยู่คือกันพี่น้องนะครับนั่นก็คือวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากจะซื้อใหม่ครับสำหรับท่านที่จะทำการยำหรือว่าจะทำการเปลี่ยนเฉพาะสปริงตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสปริงหาหาไซโรดพี่น้องสปริงบงสปริงเบรกเนี่ยสปริง อ่าที่อยู่ในลูกสูบเบรกของเรานี่แหละนะครับนำมายืดตัดแต่งใส่เอาก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับสุดท้ายนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่ก็คือฟันเฟืองสตาร์ทนะครับขนาดฟันเฟืองสตาร์ทเป็นเหล็กนะครับมันยังแตกได้นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับสาเหตุมันก็เกิดมาจากฟันเฟืองมันวิ่งกลับไม่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็บางทีลูกสูบเบรกอาจลูกสูบรถอาจจะเบรกลูกติดนะครับแรงผลักของไดสตาร์ททำให้เฟืองตรงนี้รูดได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ